เช็คเกรดเพื่อ น้องอยู่ประจำที่นี่นะ ก็เช็คว่าพร้อมพร้อมขายยังสุกยังห่ามอะไรเงี้ย ขายกันทั้งวันเพื่อนขายดีมาก เอาอีกแล้ว
พร้อมหรือยัง
<laughs> เรียกว่าอะไรอีกแล้วเพื่อน
เอาถ้าพร้อมมา มาซื้อเอง
เอา เอาอีกแล้วกอวอด
ซื้อเองมาตั้งราคาเองเรียนเชิญแล้
กอวอด
ว มาแล้วค่ะพร้อมยัง
กอวอด กอวอดอีกแล้ว
ถ้าใครพร้อมมาหยิบแล้วใส่ราคาเลยค่ะเอาให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่คุยกันก่อนให้เท่าไหร่ เอาคุยราคาก่อนนี่ดูตัวอย่างยี่สิบเอามา มาแม่มีแถมเออเอ้
<laughs>
ย
กลัวไหมคะขาดทุนใช่ไหม
ยี่สิบมีแถมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาคุยราคากันก่อนคุณลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์
ตกลงกันก่อน
อ่ะให้ลอตเตอรี่ไปก่อนถือไปก่อน
ตกลงกันก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออคุยกันก่อนคุยกันก่อนให้เท่าไหร่ สิบฮะ สิบบาทขายไม่ขาย ขายแล้วด้วยขายพี่เชาขายแน่
อืม อ่ะขายด้วยความสวยไปแล้วกัน
โอ้ยพี่เชาเอามายี่สิบ
เออ
อ่ะไปกันหมดแล้วดูสิ
กี่ชิ้นฮะ
เอาชิ้นเดียวเนี่ยนะ
ชิ้นไหนล่ะ ไหนโชว์กันลูกค้า
หมดแล้ว หมดแล้ว
ลูกค้าโชว์เดี๋ยวพี่เอกลูกค้ายี่สิบดูสิลูกค้าเป็นกี่ชิ้นดูสิ
สอง
อย่ามา
สอง
ดูก่อนนะคนนั้นเลยนั่น
ลูกหนู
เอาสองชิ้น
นั่นนั่น
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ให้เยอะให้เท่าไหร่
ก็นี่ไง
ไหนอันไหน อันไหน
สองชิ้น
โอ้พี่เอก
สองชิ้นยี่สิบวะ
พี่เอกดูยี่สิบบาทดูลูกค้า
ชิ้นละยี่สิบเหรอ
ชิ้นละยี่เนี่ยเขาบอกยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไอ้นี่คือเล่นไอ้เล่นนี่เท่าไหร่ ไอ้นี่ลดไหมเร็ว
<laughs>
น่าไปแล้วไปแล้ว
เออ
มันยี่สิบยังไงโว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วด้วยเอาเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ สามสิบเอาโอเค มาไหนฮะ
เอาอันให้ร้อยหนึ่ง
ฮะโอ้โหให้ไหมพี่เอกชิ้นนี้ลูกค้าถามว่าสิบบาทให้ไหมเอาดูตาลูกค้าก่อน
<laughs>
ให้ให้ครับให้
โอ้ยพี่เอก
อ่ะ
ลูกค้าสวย
เหมือน
พี่เอกเห็นไหมพูดเหมือนเจมอนเลยบอกลูกค้าสวย
อ่า
อ่าใน
อะไรวะโลกนี้มันลำเอียงไหมเนี่ยฮะ
อ่า
อะไร
หมดพอดี
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ครับนี่เก้าร้อยเก้าเก้า
ตะกร้าหนึ่งได้เงินแปดสิบบาท
ร้อยเก้าไปยังครับ
ฮะ
เก้าสิบบาทอันนี้ขายให้ร้อยเก้าเก้าค่ะอันนี้ร้อยเก้าเก้า
อันนี้ร้อยเก้าเก้า เห็นราคาจริงดูก่อนดูราคาจริงก่อนครับ ดูราคาจริงก่อนใช่ครับ
เหรอเอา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 แบบร้อยหนึ่งอยู่ร้อยหนึ่งหายหน่อย
มันไม่มีครับมันเป็นร้อยเก้าหมดเลย เพราะว่าจากสามร้อยกว่าเหลือร้อยเก้า
เหรอ
อันนี้ทำโปรนะคะสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าขายให้ร้อยเก้าเก้าทุกกล่องค่ะ
เก้า
ร้อยหนึ่งก็ไม่ร้อยหนึ่งไม่มีเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ร้อยหนึ่งยังไม่มีค่ะ
แล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นลดราคาจากป้ายจริงหนึ่งร้อยบาทถูกต้องไหม
ไอ้ไอ้นี่ร้อยเก้าเก้าใช่ไหม
ใช่ครับร้อยเก้าเก้าครับ
อ่าโอเคโอเคจำมาแล้วไอ้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมีไหมดูก่อน ร้อยเก้าเก้านะ
ร้อยเก้าเก้าจ้าเนี่ย
เอาเอาขายตรงนู้นเลยใครที่ไม่ทานราคาตั้งเองนะคะ
มาจ่ายนี่เลยครับมา มามามาจ่ายที่เฮียได้เลยครับ ร้อยเก้าเก้าครับ
เอาเงินเอาเงินเอาเงินเร็วพี่เอกได้ขายไปแล้วหมดแล้ว เร็วพี่ก๊อตพี่ก๊อต
ร้อยเก้าอยู่สองร้อยพอดีเลยอ่ะ
ใครที่ไม่ทันโปรราคาตั้งเองนะคะจากสองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยยี่สิบนะคะสามร้อยสามสิบจะราคาเท่าไหร่ก็ช่างจะมาขายให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
นี่คุณพี่มานี่เลยครับ มาที่เฮียเลยครับ
ขายให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครผ่านตรงนี้หรือใครได้ยินเสียงมาเลย
จากสามร้อยสิบเอ็ดนะครับเหลือร้อยเก้าเก้า จากสามร้อยสามสิบก็เหลือร้อยเก้าเก้านะครับ
พอใจยังแม่ค้า พอใจยัง
<laughs>
ไว้กินคนเดียวไม่หมดค่ะกินไม่หมดนะ
มาเช้าขายสลึงหนึ่งวันอาทิตย์นี้อีกว่าเนี่ยสลึงนึงเนี่ย
มีเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆเราต้องดูว่าทุเรียน
ขายได้ไงทุเรียนเม็ดละสลึง
แจกเฉ
พูละสลึง
ยๆใช่โอ้โหพี่
<laughs> ถูกสุดในประเทศแล้วเนี่ย
มันไม่มีใครขายหรอกเราแจกเฉยๆ
ขายเน้นความสนุกใช่ไหม
เออ เนี่ยเราทำเนี่ยกล่องละ
เมื่อเช้าขายขายเม็ดละสลึง
เนี่ยดูดิ คือตอนเนี้ยทุเรียนเราเข้ามาเยอะทีเนี้ยมันสุกพร้อมกัน
อ่า
อ๋อมันสุกเยอะ
มันสุกแบบ เออ
เราก็เลยต้อง
ต้องขายไปอย่างนี้แหละ
แบ่งให้ลูกค้าไปกินเลย
แบ่งกัน
แบ่งแบ่งไปกินแบ่งกันไปกิน
จากสามร้อยสามสิบเนี่ยก็เหลือ
เออ
อันนี้ร้อยเก้าเก้าจ้ะ
ร้อยเก้าเก้า
เก้าออกไปเถอะ
จากสองร้อยแปดสิบหรือว่าสามร้อยเนี่ยก็เหลือร้อยเก้าเก้า
เนี่ย
ร้อยเก้าเก้า
สามร้อยสามสิบเหลือร้อยเก้าเก้าครับนี่ก็ร้อยเก้าเก้านี่ก็ร้อยเก้าเก้า
สามร้อยสิบ
อันนี้จะมาเป็นสปอนเซอร์พี่เอกตลอดชีวิตเลยเด้อเอ้
โอ เมื่อเช้าผมซื้อไปแล้วนะ
อ อ่ะซื้อทำไม
ผมซื้อไปแล้วเมื่อเช้านี้แล้วทำไมจะให้ผมกินอีกเนี่ย
เอ้า
ของไซส์บันป้วนพอดี
ร้อยเก้าเก้าจ้ะร้อยเก้าเก้า
ก็มันของอร่อยอ่ะ
เอกไม่กินผมก็กินได้
เอ๊ะ
อ่า
กิน
ของอร่อย
กินแต่ก็กินด้วยกันได้
เอออันนี้สุกแล้วครับอันนี้สุกแล้ว
กิน
ไม่มีแข็งแข็งอันนี้
เรียกว่าไม่กิน
เพราะเป็นทุเรียนสุกแล้ว
แล้วก็บอกว่าท้องปั่นป่วน
อันนี้ก็สวยนะ
อืม
ก็ยังจะกินอีก
อันนี้สวยนะ
ของอร่อย
ของอร่อยของอร่อย
อันนี้สวย อย่างนี้อันนี้จะดูนิ่มกว่าอันนี้อันนี้สวยกว่า
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันกินเนี่ยมันอร่อย
แต่ถ้าพูใหญ่ต้องอันนี้อันนี้พูใหญ่
อร่อย
มันเป็นอร่อย
กินแล้วระวังนะ
อ๋อพูดบาทไม่ได้ใช่ไหม
ระวังอะไรครับ
จ้ะลดราคาพิเศษค่ะ
ห้ามพูดบาท
ผมแค่ยิ้มเจมด
คุณพี่เอาไหนครับ
กดมันเยอะเหมือนกันนะตอตอเนี่ย
ทุเรียนร้อยเก้าเก้าจ้า
ติ๊กต็อกโดนเมื่อกี้ผมอยู่ไลฟ์อยู่ตัดไปเลยผมบอกบอกราคาทุเรียนเมื่อกี้นี้
เอ้ามันไม่ให้บอกเหรอ
อืมกดมันเยอะผมก็ไม่ผมก็ไม่กล้าเราไม่เคยไลฟ์
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้าร้อยเก้าเก้าจ้ากล่องไหนก็ได้จ้า
เอานี้กล่องหนึ่ง
เราไม่เคยไลฟ์ค้าขายเราได้ไลฟ์แบบในไลฟ์
จ้า
พี่พี่ยกไปให้ให้เฮียเลยครับพี่
ไลฟ์ทานเลยดูใช่ป่ะ อยู่ก็มันก็ตัดผมเลยแล้วมันเข้าไป
อ่าช้าหมดนะจ้าช้าหายนะจ้าอย่าช้านะจ้า
จะเข้าไปไปถ่ายต่อถ่ายไม่ได้เลย
อย่าขู่สิ
ต้องขู่ไว้ก่อนจ้าลูกค้าอย่าขู่สิช้าหายนะช้าหายนะเดี๋ยวไปให้เฮียเลยครับ หาขู่ลูกค้า <laughs> ช้าหมดนะจ้าช้าหมดนะจ้ารีบมาเลยจ้า
อันนี้ราคายังไม่ติดก็ร้อยเก้าเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้าจ้าไปเลยจ้าคุ้มค่าจ้า ช้าหมดนะช้าหมดแล้วนะอย่าอย่าช้านะ
เอามาอีกสิสุกอ่ะ เอามา เยอะแยะเลยเห็นไหม
อย่าคิดนานนะจ้า
เจมดจะได้จัดโปร
คิด
นี่แหละปอก
อ่า
จะปอก
คิดนานหมดนะจ้าอย่าช้าจ้า อย่าช้าจ้า
กล่องเดียวไม่พอส่งกล่องก็ได้นะครับ
ระวังลูกค้าด้วยระวังลูกค้าด้วยระวังลูกค้าด้วย
สวยสวยจองจอง
สวยเดี๋ยวหาคู่มาให้เดี๋ยวหาคู่มาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊หาคู่มาให้ เดี๋ยวเจ๊หาคู่มาให้ไม่ละสวยก็อ่ะ
ค้าจะจองแล้ว
เนี่ยทุเรียนมันสุกแล้วไง
โอ้ยมีคู่คู่คู่ก็ยิ่งสวยเข้าใหญ่เลยเนี่ย
ขายร้อยเก้าเก้า
อืม
ไหวเลยจ้าไหวเลยจ้า
เอานี่ให้ไปด้วยอ่ะ
อ้าวโหยอะไรนี่
เออ อันนี้สวยมาก
อ่ะอ่ะปิดฝาไม่ได้แล้วอ่ะ
อันนี้สวย เอาไหนเอา นี่นี่เอานี่เออเออปิดฝาไปปิดฝาเอาเอง
ให้เยอะเกิน
<laughs>
เยอะจนปิดฝ้าไม่ได้ครับ
นี่จ้านี่จ้าเร็วจ้านี่จ่ายที่เฮียผู้ชายเลยจ้า ช้าหมดนะช้าหมดนะรีบมาแล้วรีบมาแล้ว
ขายให้มันหมดไปเถอะ
ไม่หมดไม่กลับจ้า
มันแก่แก่มากแล้ว
<laughs> แถม
เราไปศรีสะเกษสองสามวัน
ร้อยเก้าเก้าจ้า
อ๋อ
นี้เรา
เจะมดไปสิเกตมาเพิ่งกลับ
ใช่เพิ่งกลับมาเมื่อวาน
อืม
แล้วอยู่ทางนี้เขาก็ไม่ทำโปรกันนะเขาก็ขายกัน
เจมดไม่อยู่ลูกน้องจะกล้าทำโปร
ใครจะไปกล้าได้ไง ลูกน้องจะไปกล้าได้ไง อันนี้ร้อยร้อยเก้าเก้าป่ะเนี่ยร้อยเก้าเก้าป่ะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เหรอเราแต่เป็นเอกเพื่อน
ไม่ใช่ครับ
ลูกน้องก็ไม่กล้าทำโปรก็กลัวเจะมดว่าดิ
เออ ใครใครจะไปกล้าขายลูกถูกเหมือนเจ๊อะ
ทำไปเลย จะรออะไร
ใครจะไปกล้าขาย
ร้อยเก้าเก้าเลยร้อยเก้าเก้าเลย
หักเงินเดือนหมดเลยเนี่ยร้อยเก้าเก้าเนี่ยโคตรคุ้มเนี่ยอันนี้อย่างหัวนี่แบบโหนี่หนักอึ้งเลยเนี่ย ช้าหมดนะช้าหมดนะ ร้อยเก้าเก้าเนี่ยหมดทุกกล่องเลยจ้าเนี่ยร้อยเก้าเก้าจ้ะ
กล่องเลย
เลือกเลยเลือกเลย
เอาไปได้เลย
อย่าช้านะช้าหมดนะ
สำหรับผู้ที่ต้องการกินเยอะๆและจ่ายน้อยๆนะ
เนี่ย
อ่าฮะ
ให้มาวันนี้ศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้เลย
อ่ะคุณพี่เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า
เยอะๆมาเลย
ศุกร์วันที่สิบสอง
ช้าหมดนะช้าหมดนะ
เสาร์สิบสามอาทิตย์สิบสี่กรกฎาคมนี้ครับ
จ่ายจ่ายตรงเฮียผู้ชายเลยครับ
ตรงนี้ทำเนื้อสุกค่ะ
อ่า ใครต้องการ
แต่ว่าปลอนะต้องสุกนะเป็นเนื้อสุกนะ
อันนี้เป็นเนื้อสุกนะเพื่อนร้อยเก้าเก้า
เป็นจะเป็นเนื้อสุกนะครับ
เป็นเนื้อสุก
โอ้ยเปลือกบางเลยลูกนี้
ถ้า ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี รับได้ก็มาซื้อ
เออรับได้ก็มา
อ่า
อืม
แต่ว่าสมมตินะให้
แต่เนื้อหามก็มีอะไรอีกราคาหนึ่งอีกอีกนิดนึงเออมีหลายแบบให้เลือก
ก็มีโลละห้าเก้าเก้าแล้วก็ทำลดให้
เนี่ย
ลดให้ถาดละหนึ่งร้อย
สวัสดีครับคุณสุรีรัตน์
อือ
ลพบุรีจ้าขอบคุณครับติ๊กน้อยคุณติ๊กน้อย
จะเป็นทุเรียนสุกนะครับถ้า
ได้ยินจ้า